สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่าไมค์สำหรับ Windows 7 นะครับ เพื่อนๆคงมีปัญหาเรื่องอ่าไมค์ พูดแล้วบันทึกในคอมไม่สามารถที่จะบันทึกได้ ผมก็จะมีวิธีแนะนำ ดังต่อไปนี้นะครับ ก่อนอื่นเรามาคลิกที่ ตรงนี้นะครับ Speaker ตัวนี้นะครับที่ลำโพงตัวนี้ คลิกไปหนึ่งครั้งอ่าไม่ใช่ครับ คลิกขวาครับ คลิกขวา มาที่ Recording Device นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งครับ เราก็จะมาพบกับหน้าจอ ตัวนี้นะครับ มันจะมี สาม ตัวมี front mic Microphone Line In อ่า front mic ก็คือไมค์ที่เรา เพิ่มเติมเข้าไปนะครับ เหมือนอย่างเช่น เราซื้อไมค์ ตัวอื่นมาแล้วก็มาเสียบลง พี ซี ลงกับโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งมันก็จะเป็นตัวนี้นะครับ front mic ตัวนี้ ส่วน Microphone ตัวนี้ มันจะเป็นตัว Microphone ที่ติดติดติดมาอยู่กับตัวแล็ปท็อปนะครับ ก็คือโน้ตบุ๊กของเรานะครับ ตัวนี้ อันนี้ก็ Line In นะครับ ก็เป็นไมค์ที่แบบต่อมาจากที่อื่นเหมือนกันครับ ก่อนอื่นเรามาคลิกที่ตรงนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆตรงไหน ที่คลิกแล้วมันยังไม่มีเครื่องหมายสีเขียวๆตรงนี้นะครับ ให้เรามาทำการ คลิกที่ตรงนี้นะครับ set default ตรงนี้นะครับ คลิกหนึ่งครั้ง มันก็จะขึ้นเครื่องหมายสีเขียวๆแบบนี้ ก็เป็นอันใช้ได้ว่าไมค์ของเราได้ถูกเปิดใช้งานแล้วครับ และต่อไปก็คือ คลิกขวาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาที่ property เพื่อที่จะเซตค่าต่อไป ให้เรามาดูที่ toolbar นะครับ มาดูที่ level นะครับ หัวข้อ level ในหัวข้อ level มันก็จะมี front mic Microphone boost นะครับอ่า front mic ตัวนี้ให้เพื่อนๆปรับ ไปที่ หนึ่งร้อย นะครับ ตัวนี้ ส่วน Microphone boost นะครับ ปรับไปที่บวก สิบ เดซิเบล ตัวนี้คือมันจะเป็นเสียงคล้ายๆเสียงซาซาเสียงน้อยๆ เสียงรบกวนนะครับ ตัวนี้ปรับเป็นบวก สิบ เดซิเบลพอ อ่าหลังจากนั้นเราก็มาดูที่ Advanced Advanced แล้วก็มาปรับเป็นอ่า two channel นะครับ สิบหก บิตอ่า สี่หมื่นแปดพัน เฮิรตซ์นะครับอ่าแล้วก็ปรับเป็น ดี วี ดี Quality ตรงนี้นะครับ คือเป็นคุณภาพแบบ ดี วี ดี อะครับ ตัวนี้ นั้นเราก็มาปรับที่ Listen นะครับ ตรง toolbar ตรง Listen ให้เรามาดูตรงนี้ครับ Playback to this device ตรงนี้ให้เราเซตค่า อ่าตัวนี้นะครับ เหมือนเดิม ไอ้พวกนี้ก็คือเป็นคล้ายๆเป็นการ์ดจอ เอ้ยไม่ใช่ครับ เป็นการ์ดเสียงที่เพิ่มเข้ามา ถ้าใครอยากได้เสียงที่คุณภาพดีที่เรามีการ์ดเสียงพวกนี้เราก็สามารถติ๊กได้ แต่ตัวนี้ผมเซตเป็นที่ default playback device นะครับ อ่าส่วนตรงนี้นะครับ listen to this device ตัวเนี้ยมันจะเป็นการที่เราเปิดใช้งาน เมื่อเราพูดไปนะครับ เสียงของเราเนี่ยจะออกไปที่ลำโพงนะครับ ตรงนี้ผมก็ไม่ได้ติ๊กใช้นะครับ จากนั้นเราก็กดโอเค แล้วก็กดโอเคตัวนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับ หรือเซตค่าเสร็จแล้ว อยากทดสอบเสียง เราก็ มาใช้โปรแกรม Camtasia Studio นะครับ ตัวนี้เพื่อที่จะลองบันทึกเสียงเราดู ว่า เราพูดผ่านไมค์ไปแล้วเนี่ย เสียงเรา ออกดีไหมเสียงดังดีไหมอย่างเงี้ยครับก็ลองทำกันดูนะครับ ซึ่งไอ้ Camtasia ตรงเนี้ยสามารถที่จะดูวิดีโอทั่วไปใน YouTube ได้นะครับ เขามีสอนการบันทึกนะครับ ถ้าใครยัง ไม่รู้หรือว่ายังไม่เข้าใจในการใช้งานนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าเพื่อนๆที่ได้ดูได้รับชม คงจะ เป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณครับ